สวัสดีครับผม Apple Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามีรถรุ่น XLT สีน้ำเงินครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ราคารถ 934,000 บาทนะครับมีเกียร์ธรรมดาด้วย 889,000 บาท เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวที่ Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ ช่อง Ford Apple นั่นเองนะครับในช่อง Channel ของ YouTube นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะ มารีวิวรอบคันให้พี่เพจได้ชมกันนะครับคันนี้เป็นรุ่น XLT สีน้ำเงินหล่อๆเลยนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่า XLT เนี่ย โฉมเดิมอาจจะเป็น T6 นะครับแล้วก็มาเป็นตัว Next Gen นะครับ Next Gen ก็คือตัว change ใหม่นะครับแต่แพลตฟอร์มเนี่ยยังเป็นแพลตฟอร์มเดิมอยู่แคสซีชิ้นเดียวนะครับแต่แค่เปลี่ยน body ให้มันใหญ่ขึ้นดีไซน์ใหม่ขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดู detail ชุดแต่งของตัวคันนี้กันนะครับ มาเริ่มที่หน้าก่อนเลยนะครับคันนี้เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่เป็นสีดำด้านนะครับก็มีคำว่า FORD ใหญ่ๆเลยตรงกระจังหน้านะครับช่องรับลมเนี่ยจะเป็นแบบตาข่ายนั่นเองนะครับช่องใหญ่ๆเลยเวลาเราขับรถด้านหน้าเนี่ยลมเข้าเครื่องยนต์เนี่ยก็ทำให้เครื่องยนต์มันไม่มีความร้อนนั่นเองนะครับมีไฟ 3 จุด มาพร้อมกับกระจังหน้าด้วยนะครับเป็นไฟสีส้มนั่นเองนะครับ ส่วน XLT เนี่ยต้องบอกว่ากันชนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับถ้าเป็นรุ่นสปอร์ต Wildtrak เนี่ยจะเป็นสีเทากาไฟนะครับแต่ XLT จะเป็นสีเดียวตัวรถเราก็สังเกตดูง่ายๆเลยรุ่นสปอร์ต XLT Wildtrak จะไม่เหมือนกันครับตรงด้านหน้า สีเดียวกับตัวเลยกันชนด้านหน้านะครับ XLT เป็นไฟตัดหมอกเนี่ยจะแบบหลอดฮาโลเจนนะครับคือเป็นหลอดไส้แล้วก็ครอบด้วยสีโครเมียมตรงไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกเนี่ยของรุ่น Next Gen เนี่ยเวลาเราเลี้ยวซ้ายหรือขวาเนี่ยไฟมันจะติดตามวงล้อที่เราเลี้ยวนะเวลาเราขับทางมืดๆเราเลี้ยวทางซ้ายถึงขวาเนี่ยไฟติด ก็เป็นไฟช่วยที่แสงสว่างจากไฟหน้ารถนะครับก็ใช้ไฟตัดหมอกช่วยได้นะครับ แผ่นกันกระแทกด้านล่างนะครับตอนนี้ฝนตกน้ำท่วมฝนตกทุกวันเลยนะครับขับรถลุยน้ำตัวนี้ช่วยได้นะตัวนี้ พอเวลาเราขับรถเนี่ยเรานึกถึงภาพเวลาเราขับรถปุ๊บลุยน้ำเนี่ยตัวเนี้ย มันจะรีดน้ำออก ไม่เข้าเครื่องยนต์นั่นเองนะครับตัวนี้ก็ถือว่าตัวเนี้ยสำคัญที่สุดแล้วครับหน้าฝนเนี่ยฝนตกน้ำท่วมตัวนี้ก็ช่วยได้นะแผ่นยางกระแทกไม่แนะนำให้เอาออกนะครับตัวนี้ก็ติดไว้กับตัวรถเลยใหญ่ๆเลยนะครับตัวนี้สุดกันชน ของด้านหน้ารถเลยนะครับแล้วก็มีห่วงลากจูงได้1จุดนะห่วง1จุดของ XLT ตัวนี้ห่วงตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ ยึดกับตัวแคสซีรถเลยนะครับตัวนี้ก็ แข็งแรงทนทานนะครับตัวนี้แล้วก็กันชนเนี่ยมีช่องรับลมด้านหน้า2ชั้นก็เพื่อให้เครื่องมันยนต์มันมีความร้อนนั่นเองนะครับ แต่เราไปดูด้านข้างของตัว XLT กันนะครับ ด้านข้างก็ใส่ซุ้มล้อ6นิ้วแบบฟันเฟืองนะครับตัวนี้ ซุ้มล้อ6นิ้วแบบฟันเฟืองสีดำด้านนะครับแล้วก็คันนี้ไม่ได้ยกนะครับไม่ได้ยกก็คือลูกค้าขอไม่ยกแต่ไฮไลท์ของเราไฮไลท์ของเนี่ยคือเราใส่ยางของ BF เลยนะครับเป็น BF Goodrich ซีรีส์ยางเป็น Ko2 นะครับ Ko2 ที่ใส่กับพวกRaptor นะครับ Raptor ตอนนี้ก็ใช้ BF ตัวซีรีส์ยางตัวนี้อยู่นะครับเป็นยาง all terrain นะครับคือวิ่งทางเรียบก็ได้หรือออฟโรดก็ได้วิ่งได้2สภาพถนนเลยนะครับทางเรียบมันก็จะ เสียงไม่ดังนะครับตัวนี้ก็ดอกยางเนี่ยเขาออกแบบมาดีนะครับเนื้อยางก็เกรดคุณภาพพรีเมียมเลยนะครับตัวนี้ก็ซีรีส์ยางเราใช้ของ BF เนี่ยจะเป็นซีรีส์ยาง265นะครับ 265 75 R16 นะครับตัวนี้เป็นขอบ 16 นะ BF ขอบ 16จะมี BF 16 17 18 ไล่ไปเรื่อยตามซีรีส์ยางครับแม็กขอบ 16 นะครับตัวนี้เป็นแม็กสีดำด้านนะครับก็จะเป็นลายช่องๆนี้ตามลูกค้าเลือกมาเลยนะครับแม็กก็ขอบ 16 เน้นออฟโรดนะครับแก้มหนาๆ75นะครับความหนาของตัวแก้มยางเนี่ย75 ก็เน้นความนุ่มนวลเวลาเราขับทางออฟโรดนั่นเองนะครับปีกนกอิสระบนล่างนะครับมี 2 ชั้นเลยนะครับ ดิสเบรกคู่หน้าสำหรับรุ่น XLT นะครับมีระบบเบรก ABS ป้องกันล้อล็อก EBD การกระจายแรงเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ ESP ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถนะครับแล้ว ROM สำคัญเลยการลดพลิกคว่ำของรุ่น XLT นะครับแล้วมี HLA Hill Run Assist รถออกตัวบนทางลาดชันนั่นเองนะครับคันนี้ก็แต่งแนวออฟโรดหน่อยใส่ยาง BF นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันเครื่องยนต์คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรแรงม้า 110 แรงบิด 405 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับเป็นซิงเกิลเทอร์โบแล้วเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ คันนี้เราใส่ สกู๊ปทรงฟิตเพิ่มเข้ามาให้กับตัวรถนะครับก็คือลูกค้าอยากได้สกู๊ปทรงฟิตเป็นรูปม้าสีน้ำเงินนะครับตามสีตัวรถเลยนะครับก็เพิ่มความสวยให้กับตัวรถที่ด้านหน้านะครับแล้วเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ รุ่น XLT นะครับตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบว่าเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่จากตัวเดิมตัวเดิมเป็นเครื่อง 2.2 ลิตรดีเซลตัวนี้เป็น 2.0 ลิตรซิงเกิลเทอร์โบเครื่องเล็กลงแต่เน้นเทอร์โบนะครับเทอร์โบก็สังเกตง่ายๆคือตัวนี้ซิงเกิลเทอร์โบเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยของเหลว ของ Ford จะแยกส่วนกันนะของเหลวฝั่งซ้ายขวาก็แบตฟิลนะครับของเหลวมีอะไรบ้างอ่ะตอนนี้ก็มีชั้นน้ำยาฉีดกระจกนะครับตัวนี้เติมน้ำเปล่าน้ำยาฉีดกระจกแล้วก็เติมได้เลยนะครับจะมีขีดบอกอยู่ตรงถังนะครับ แล้วก็น้ำยาหล่อเย็นเป็นสีเขียวนะครับก็จะมีตัว min max บอกอยู่นะครับก็สังเกตดูว่ามันลดปริมาณของน้ำมันน้ำยาหล่อเย็นตัวนี้นะครับ น้ำมันเบรกตัวนี้นะครับก็ตัวนี้มันเป็นใช้หม้อลมเบรกแบบธรรมดาอยู่นะครับตัวนี้ก็ยังเป็นแบบหม้อลมเบรกอยู่ ใส่กรองอากาศอยู่ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยเราออกแบบดีไซน์ใหม่ของตัว Next Gen นะครับสังเกตได้ง่ายคือเครื่องยนต์ดันสุดตัวรถเลยนะครับเพิ่มช่องว่างด้านหน้าให้มันกว้างขึ้นนะครับเวลาเราขับรถอยู่เครื่องยนต์ มันร้อนเนี่ยเราก็สามารถช่วงเนี้ยมันระบายความร้อนได้นะครับแล้วก็อนาคตเราเปลี่ยนอะไร service maintenance ต่างๆ ก็ช่วยได้นะครับรถโดยที่เราไม่ต้องยกรถขึ้นหอยเราก็สามารถถอดเปลี่ยนสายพงสายพานอะไรได้เลยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าการออกแบบได้ดีมีแผ่นยางกันลดการสั่นของยนต์ได้ด้วยตัวนี้ ลดเสียงได้ด้วยเวลาเราขับรถอยู่เราจะไม่รู้เลยว่ารถมันทำงานอยู่นะครับเพราะว่าเราเนี่ยยางครอบเครื่องเนี่ยก็ถือว่าสำคัญนะครับก็ช่วยให้เราได้ขับรถได้นิ่งขึ้นเงียบขึ้นนั่นเองนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยของเราเนี่ยสำคัญเลยตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ของ AGM นะครับแบตลูกใหญ่กระจายไฟได้สุดเลยนะครับตัวนี้ก็ถือว่า เอามาใส่กับตัว XLT เกียร์ออโต้นะครับ แบตตัวเนี้ยก็เขานิยมใส่กับพวกรถสปอร์ตรถยุโรปนะครับรถที่มีราคาสูงแต่ของ Ford ของเราเนี่ยก็คือใส่กับตัว XLT นะครับติดตัวเกียร์ออโต้เลยนะครับตัวนี้ AGM แบตที่มีราคาสูงนะครับกล่องฟิวส์ตัวนี้ตั้งติดกับแบตเลยนะครับของระบบไฟอยู่ฝั่งขวาซ้ายของเหลวนะครับท่อน้ำยาแอร์เราเดินใหม่นะครับตัวนี้ไม่พลาดเครื่องยนต์ที่มันมีความร้อนก็ช่วยเวลาเราขับรถเนี่ยผู้โดยสารในห้องโดยสารเนี่ยมันก็แอร์ก็เย็นขึ้นนั่นเองนะครับแอร์ก็แยกส่วนออกมาเป็นการออกแบบดีไซน์ใหม่ของตัว Ford Next Gen ทุกรุ่นเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็พัดลมของเราเนี่ยเป็นพัดลมหรือหม้อน้ำเนี่ยก็ใช้เป็นแบบไฟฟ้านะครับก็ช่วยอะไรช่วยให้เวลาเราขับรถเนี่ยออกตัวเนี่ยรถมันรอบมันก็จะไวขึ้นนะครับช่วยมีรีเลย์ ตัววัดอุณหภูมิของตัว รอบของรถนะครับตัวนี้ก็ช่วยได้เวลาเรา ออกตัวเนี่ยรอบไวขึ้นนั่นเองสังเกตง่ายๆครับขับ X Next Gen ตัว XLT รุ่นใหม่กับรุ่นเก่าเนี่ยรอบความไวของเครื่องไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเรามีหม้อน้ำไฟฟ้าด้วยแล้วตอนนี้รุ่นใหม่เลยนะครับแต่เราไปดูด้านข้างของตัว XLT คันนี้กันนะครับคันนี้เป็น ถือว่าแต่ง สวยงามนะครับคันนี้ลูกค้า request ด้านข้างก็มีคำว่าแก้มข้างเนี่ยเรามีคำว่าเทอร์โบเป็นโครเมียมนะครับบอกว่ารถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบซิงเกิลเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะครับ กระจกมองข้างซ้ายขวาเราสีเดียวกับตัวรถเลยนะตัวนี้ XLT สังเกตได้ง่ายกระจกมองข้างจะสีเดียวกับตัวรถนะครับรถสีน้ำเงินกระจกมองข้างก็สีน้ำเงินนะครับไฟเลี้ยว ด้านข้างตัวนี้สีส้มเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายขวาไฟติดที่กระจกมองข้างด้วยนะครับครอบด้านล่างเป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้ XLT เบ้ามือจับหรือกันรอยนะเราก็ติดให้กับลูกค้าเวลาเราเปิดประตูเนี่ยมันก็กันเล็บข่วนของตัวสีรถได้นะครับกุญแจของเราเนี่ยเป็นแบบ smart keyless นะครับตัวนี้อยู่ที่ตัวเราเราก็สามารถล้วงมือเปิดประตูได้เลยนะครับตัวนี้ แค่นั้นเองหรือเราจิ้มสัมผัส รถก็จะล็อกให้เราอัตโนมัตินะครับสามารถใช้แบบมือสัมผัสได้นะครับกันสาดเราติดเพิ่มให้กับลูกค้านะครับตัวนี้สี ดำเลยตัวนี้ก็ติดเพื่อเวลาเรา กันสาดก็เวลาเราขับรถฝนตกเนี่ยเราสามารถลดกระจกลงได้ก็ให้ลดอุณหภูมิในข้างในรถเนี่ยมันก็เย็นขึ้นนั่นเองนะครับ บันไดข้างเป็นแบบ full size นะครับตัวนี้ side step เลยนะครับตัวนี้ก็สีดำด้านนะครับขึ้นเหยียบได้ใช้งานได้จริงกันลื่นได้ด้วยนะครับมีเม็ดพลาสติกตัวนี้ก็เป็นสักๆหน่อยก็เพื่อเวลาเราเหยียบขึ้นเนี่ยมันจะไม่ลื่นนั่นเองครับสติ๊กเกอร์ก็เต็มเต็มด้านข้างเลยนะครับตัวนี้เป็นรูปกระทิงนะครับตัวนี้ แล้วก็มีคล้ายๆแบบตาสีแดงตัวนี้หน่อยลูกค้าก็ request เองนะครับอยากได้เป็นลายนี้แล้วก็ ด้านท้ายแล้วก็จะมีเป็นรูปลายโคนนะครับตัวนี้ก็ถือว่าสติ๊กเกอร์ ด้านข้างเนี่ยก็เต็มระบบนั่นเองนะครับด้านท้ายของเราเนี่ย ช่วงระบบเบรกด้านหลังเนี่ยเป็นแบบดรัมเบรกนะครับ XLT เป็นแบบดรัมเบรกอยู่นะ ดิสเบรกคู่หน้าดรัมเบรกหลังนั่นเองนะครับ ยาง BF ไซส์เดียวกับด้านหน้านะครับตอนนี้ก็ ตัว ช่วงล่างก็จะเป็นระบบ โช้คนอกแคสซีนะครับเป็นโช้คแบบ twin tube นะตัวนี้ของ XLT ก็คือ ถ้าเรานั่ง Wildtrak เรามานั่ง XLT เนี่ย feeling การนั่งอาจจะเหมือนกันเพราะว่า XLT เนี่ยมันเป็นรถแบบเป็น feeling ของกระบะนะครับ Wildtrak ก็จะเป็น feeling แบบการนั่งกระบะกึ่งรถเก๋งนั่นเองนะครับ โช้คนอกแคสซีเพิ่มความทรงตัวนะครับแล้วก็มีตัวยางกันกระแทกของตัวแหนบให้ด้วยนะเวลาเราบรรทุกเนี่ยก็จะ save แหนบไม่ให้เกิดความเสียหายคดเบี้ยวป้องกันได้แล้วมียางกันกระแทกให้ด้วยนะครับเก็บรายละเอียดใส่ใจกับทุกจุดของตัวช่วงล่างของตัว Ford นะครับ มีคานเชื่อมแคสซีซ้ายขวาก็เพื่อเวลายึดให้แคสซีเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นเวลาเราบรรทุกนั่นเองนะครับ แป้นเหยียบด้านท้ายเรามีให้นะครับตัวนี้ก็ลูกค้าสามารถขึ้นเหยียบได้เลยหยิบของที่ฝากระบะท้ายนะครับแล้วก็บนฝากระบะเนี่ยเราก็ยังมีช่องเอาไว้เสียบ เอาไว้รัดของได้ด้วยนะเวลาไปรัดของเนี่ยสามารถดึงสลักแล้วก็รัดของได้เลยหรือไปกางเต็นท์ไปออกทริปออฟโรดก็สามารถใช้งานได้นะตัวนี้3ช่องฝั่งละ3เลยนะครับก็สามารถใช้งานได้ลูกค้าใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ ใช้อะไรก็ได้รัดได้เลยตรงนี้ครับฟอร์ดเขาทำเผื่อมาให้นั่นเองนะครับด้านท้ายเนี่ยเราไฟเราเป็นแบบฮาโลเจนนะครับไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นแบบหลอดอยู่นะครับตัวนี้เป็นแบบหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับสปอร์ต Wildtrak อ่ะก็จะเป็นแบบ LED ไฟเบรก LED ไฟเลี้ยวไฟถอยก็ฮาโลเจนแต่ XLT ก็เป็นหลอดอยู่ครอบไฟหน้าแล้วครอบไฟท้ายให้ด้วยนะตัวนี้ของ XLT ก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับตัวนี้ก็สีดำด้านตรงรุ่น Ranger เลยนะครับของ XLT ด้านท้ายเราครอบฝากระบะท้ายเป็นสีดำด้านครับแล้วก็มีโลโก้ Ford เป็นสีน้ำเงินตามสีตัวรถเลยนะครับก็ทำให้รถดูด้านท้ายเนี่ยมันดูสวยงามขึ้นลงตัวขึ้นนะครับมือเปิดไฟเบรกที่3มีให้นะครับแล้วก็โลโก้ Ford ตัวใหญ่เนี่ยด้านท้ายก็ใหญ่หน่อยนะครับเป็นสีน้ำเงินแล้วก็มีกล้องถอยหลังด้วยนะเวลาเราขับถอยหลังเข้า ER เนี่ยภาพจะแบบที่จอภายในของตัว Sync 4A 10 นิ้วนะครับตัวนี้ XLT กันชนท้ายมีให้ด้วยนะครับสีเดียวกับตัวรถสีน้ำเงินนะครับแต่ครอบด้านบนเนี่ยจะครอบเป็นสีดำด้านก็กันลื่นได้ลูกค้าขึ้นเหยียบได้นะครับตัวนี้ XLT ตัดเซ็นเซอร์ออกนะครับเซ็นเซอร์ออกแต่เพิ่มแพ็กเกจได้ 30,000 นะ XLT เพิ่มแพ็กเกจได้ 30,000 ก็จะมีเซ็นเซอร์รอบคันให้นั่นเองนะครับ โลโก้ปั๊มของ Ranger เนี่ยก็สามารถใส่สติ๊กเกอร์หรืออะคริลิกเพิ่มเติมได้นะครับตัวนี้ก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถเราได้ใส่ได้นะครับใส่ได้ก็สั่งได้เลยนะครับลูกค้าอยากได้สีอะไรก็บอกได้เลยนะครับด้านท้ายกระบะของตัว XLT นะครับก็ ลึกๆเลยนะครับตัวนี้ซุ้มล้อของ ฝั่งท้ายเนี่ยเราก็ทำให้มันเล็กลงครับให้ลูกค้าได้สามารถบรรทุกของได้เยอะขึ้นนะครับตัวนี้ก็วางพเลทได้1ตัวเลยนะครับตัวนี้ ตัวฝากระบะก็มีช่องเซนติเมตรให้เราใช้งานเกี่ยวกับอุปกรณ์งานช่างนะครับ0ถึง130เลยนะครับเซนติเมตรตัวนี้วัด ค่าการใช้งานของตัวอุปกรณ์งานช่างได้ลูกค้าก็ใช้งานได้หลากหลายนะครับใช้งานชีวิตประจำวันได้ขับได้นะครับแล้วก็ใช้งานช่างได้ด้วยนะครับแล้วเราไปดูภายในของตัว XLT เกียร์ออโต้คันนี้กันนะครับ ภายใน XLT นะครับเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับตอนนี้ก็เป็นเบาะผ้านะ XLT เป็นเบาะผ้าสีดำเดินด้ายด้วยสีเทานะครับมีช่องแอร์2ช่องฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับ มีช่องเป็นช่องไฟ 12 โวลต์นะครับก็คือสามารถผู้โดยสารสามารถใช้งานช่องไฟ 12 โวลต์ได้นะครับเบาะผ้าสีดำนั่นเองเบาะผ้าอย่างดีนะตัวนี้เป็น นุ่มอย่างดีเลยนะครับฝั่งคนขับดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับประตูมือเปิดเราเป็นแบบบีบนะครับตัวนี้ล้วงมือบีบเปิดประตูได้เลยปรับพับกระจกไฟฟ้า4บานนะครับแล้วก็ตัวปรับ พับกระจกมองข้างซ้ายขวามีเลนกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับลูกค้าก็สามารถปรับได้เลยตามที่เราถนัดที่เราใช้งานนะครับปุ่มปลดล็อกประตูล็อกประตูนั่นเองก็อยู่ฝั่งผู้โดยสารคนขับนะครับช่องแอร์ของเราเป็นแบบ รูปตะข่ายนะครับครอบเป็นสีดำเงาแล้วก็มีคลิปเป็นสีเทากาไฟตรงคอนโซลกลางก็ทำให้รถดูสวยงามขึ้นนะครับมีมิติขึ้นนะครับตัวรถ XLT ช่องใส่ของ เล็กๆน้อยๆมีให้ด้วยนะครับแล้วก็การตำแหน่งไฟหน้าเนี่ย มีการปรับไฟตัดหมอกเนี่ยเราสามารถเปิดปิดใช้งานได้เลยนะตัวนี้กดเปิดได้เลยแล้วก็ตำแหน่งไฟหน้าเนี่ยปรับอัตโนมัติได้หรือแมนนวลก็ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการปิดไฟไฟหรี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการใช้งานของไฟหรี่หน้ารถเปิดไฟออโต้นะครับกลางวันดับกลางคืนเปิดนั่นเองหรือไฟแบบไฟเปิดแล้วเปิดไฟแบบ แมนนวลก็คือปกติตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้บวกลบไปเป็นการปรับไฟเรือนไมล์หน้าจอดิจิตอล8นิ้วฝั่งคนขับนั่นเองนะครับเราขับกลางคืนไฟมันสว่างเกินไปเราก็ลดได้นะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นการปรับเลนไฟเราสมมติว่าเราบรรทุกของมาท้ายกดหน้ามันเชิดเนี่ยตำแหน่งไฟมันดูสูงขึ้นไปเราก็สามารถลดได้4ระดับนะตัวนี้ เราหมุนได้4ระดับเลยลดเลนไฟได้นะครับ push start เป็น XLT แล้วนะครับตัวนี้ XLT เป็น Push Start แล้วนะครับตัวเดิมยังเป็นกุญแจบิดอยู่นะครับตัวนี้ก็เพิ่ม Push Start เข้ามาพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะปรับได้ทิศทางเรามีสลักยึดตั้งได้นะตัวนี้ก็ลูกค้าสามารถลดขึ้นลดลงได้ยืดเข้ายืดออกได้ตามที่ลูกค้าถนัดนะครับ จอดิจิตอล8นิ้วคนฝั่งคนขับเนี่ยเราก็สามารถเซตค่าได้เลยนะตัวนี้ ตัวจอดิจิตอล8นิ้วนะครับ ก็มีการเซตค่าต่างๆได้นะครับก็มีอะไรบ้างเรากดปุ่ม3ขีดตรงหน้าจอนะครับก็จะมีการตั้งค่าของตัว My View นะครับการเดินทางน้ำมันออฟโรดการลากจูงนะครับเรามีระบบเครื่องเสียงด้วยนะครับโทรศัพท์ก็เครื่องเสียงโทรศัพท์เนี่ยเราก็ต่อระบบ ผ่านบลูทูธผ่านจอ Sync 4A นะครับ การตั้งค่าของตัวจอดิจิตอล8นิ้วเนี่ยก็เป็นการตั้งค่าของตัว มาตรวัดต่างๆเนี่ยเราจะให้มันมาแสดงผลที่หน้าจอเวลาเราขับขี่เราก็สามารถตั้งค่าได้นะตัวนี้เนื้อหาบนหน้าจอมุมมองคลาสสิกเราก็สามารถ กดให้มันมาเซตค่าที่หน้าจอได้นะครับแล้วก็ตัวตำแหน่งของตัว ซ่อมบำรุงรถยนต์นะครับก็จะมีการวัดค่าของน้ำมันเครื่องสมัยก่อนเนี่ยเราจะวัดค่าน้ำมันรถของเราเนี่ยเราต้องดึงก้านวัดมาเช็คน้ำมันความดำความเข้มว่ามันเท่าไหร่แล้วแต่รุ่นใหม่ Next Gen Ford เนี่ย เราดูได้จากคุณภาพตัวนี้นะครับไม่ต้องไปยกเครื่องอะไรให้มันยุ่งยากเราดูจากปริมาณตัวนี้เลยน้ำมันก็ถือว่า 100% นะครับก็คือมาตรฐานนะครับ นี่คือปุ่มเซตหน้าจอดิจิตอล8นิ้วฝั่งคนขับนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นการใช้งานของระบบ cruise control นะครับ limit ก็คือเป็นตัวจำกัดความเร็วนะครับเราจะให้รถวิ่งได้จำกัดความเร็วเท่าไหร่ ก็กดที่ limit จะเซตตั้งแต่ 20 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับเซตบวกเซตลบได้เลยนะครับกด 1 ครั้งเป็นการเซตความเร็วแบบหลักหน่วยกดค้างไว้จะเป็นการเซตความเร็วแบบหลัก 10 นั่นเองนะครับ อันนี้จำกัดอันนี้ก็จะเป็นปุ่ม cruise control แบบล็อกความเร็วนะครับตัวนี้ก็ใช้งานเวลาเราขับทางไกลเราเมื่อยเท้าเราใช้รถวิ่งได้อัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องมาเหยียบคันเร่งเราก็กดใช้งานได้เลยแล้วก็เซต บวกเซตลบได้นะครับกด 1 ครั้งหลักหน่วยเป็นการเซตหลักหน่วยถ้ากดค้างไว้จะเป็นการเซตความเร็วแบบหลัก10นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้จำกัดความเร็วหรือล็อกความเร็วนั่นเองระบบ cruise control รุ่น XLT นะครับ หน้าจอ 8 นิ้วดิจิตอลเนี่ยมีอะไรบ้างฝั่งซ้ายก็จะเป็นการมาตรวัดของตัวอุณหภูมิความร้อนความเย็นของหม้อน้ำนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นการบอกตำแหน่งของเกียร์เราเข้าเกียร์อะไรอยู่ไฟก็จะแสดงผลที่หน้าจอตรงกลางดิจิตอล8 นิ้วนั่นเองนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นการมาตรวัดของน้ำมันในถังว่ารถเราเนี่ยวิ่งได้อีกกิโลน้ำมันถึงจะหมดนะครับมีขีดบอกอยู่แล้วก็มีตัวเลขบอกด้วยนะครับตัวนี้ก็ทั้งตัวเลขแล้วก็ทั้งขีดแล้วก็บอกให้เรา ดูว่าน้ำมันเหลือกี่ขีดนั่นเองนะครับส่วนตรงคอนโซลกลางเรามีตำแหน่งบอกตัว Airbag ด้วยนะตัวนี้ Airbag ทำงานอยู่นะครับรุ่น XLT เนี่ยมี Airbag ทั้งหมด 6 ลูกนะครับก็คือด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ม่านถุงลมนิรภัยทั้งรอบคันเลย 6 จุดนั่นเองนะครับ จอเราเป็นจอ Sync 4A 10 นิ้วนะครับสำหรับรุ่น XLT นะครับแล้วกด 6 ปุ่มเนี่ยเราจะดูมัลติมีเดียว่ามีอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับมีวิทยุนะครับโทรศัพท์การต่อบลูทูธไร้สายนะครับเรามี Apple CarPlay Android Auto ฟังก์ชัน Apple CarPlay Android Auto เนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์ของเรากับที่จอได้เป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สายแล้วนะครับไม่ต้องไปต่อเสียบสาย USB ให้ยุ่งยากผ่านระบบบลูทูธอย่างเดียวนะครับ คู่มือผู้ใช้รถเราก็มีให้เราบอกด้วยนะว่าเราไม่เข้าใจฟังก์ชันการใช้งานง่ายๆเราก็สามารถคลิกดูคู่มือผู้ใช้รถได้นะครับแต่นี้ก็คือการ เล่นแอปพลิเคชันต่างๆของตัวจอ Sync 4A 10 นิ้วนะครับการตั้งค่าจอกับรถเนี่ยมีการตั้งค่าอะไรบ้างเรากดที่ด้านบน ด้านขวานะครับมีการ ตั้งค่าของตัวระบบควบคุมนะครับโหมดล็อกระบบต่างๆเราก็สามารถเซตค่าได้นะครับการตั้งค่าของตัวจอกับตัวรถ ก็มีระบบการตั้งค่าของเสียงนะครับวิทยุนะครับรายการโทรศัพท์ การตั้งค่าช่วยคนขับรถยนต์ทั่วไปหน้าจอนาฬิกาการเชื่อมต่อการอัปเดตระบบหรือแอปโทรศัพท์มือถือระบบช่วยเหลือฉุกเฉินเนี่ยเราแนะนำให้เปิดใช้งานตลอดนะเผื่อเราขับอยู่แล้วเกิดอุบัติเหตุนะครับ แอร์เราเป็นแอร์แบบอัตโนมัตินะครับปรับแยกอิสระซ้ายขวาเลยนะตัวนี้ ซ้ายขวาให้ขวาซ้ายเท่าไหร่ขวาเท่าไหร่เราก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับจอเป็นจอแบบสัมผัสนะครับตัวนี้เลื่อนปรับแอร์ได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว แท่นชาร์จ wireless นะครับเราสามารถเอาโทรศัพท์วางชาร์จแบตได้เลยนะครับตัวนี้ วางโทรศัพท์เราก็จะชาร์จแบตโดยอัตโนมัตินะครับ USB ได้ 4 มีให้นะครับสำหรับรุ่น XLT ปุ่มคอนโซลกลางเนี่ยเป็นปุ่มการขับขี่เราปรับโหมดการขับขี่มันปรับได้4โหมดนะ XLT มีโหมดปกติ Eco ลากพ่วงถนนลื่นนะครับเราจะใช้งานโหมดไหนแล้วก็กดได้เลยปรับได้4โหมดนะครับระบบ traction control ระบบป้องกันรถออกตัวล้อฟรีก็มีให้ตำแหน่งตัวนี้ก็จะเป็นการปรับแบบอัตโนมัติให้เราเลยนะครับ ระบบเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์6 สปีดนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดสามารถใช้เป็นเกียร์ manual ก็ได้นะครับตัวนี้เป็นตัว M เราสามารถ change บวกลบที่หัวเกียร์ได้เลย6 สปีดเวลาเราขับทางไกลใช้งานขึ้นเขานะครับแล้วก็ใช้เป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับ ส่วนภายในของ XLT ก็เป็นสี เบจนะครับเบาะเป็นสีดำเดินได้สีส้มปรับเบาะแบบธรรมดานะครับ XLT โอเค สำหรับพี่ๆแฟนเพจทุกท่านที่สนใจอยากทราบแคมเปญรายละเอียดต่างๆตัวรุ่น XLT XLT มี 2 รุ่นครับเกียร์ออโต้ 934,000 หรือเกียร์ธรรมดา 889,000 บาทนะครับทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้ เรามีเจ้าที่ทำสัญญาถึงบ้านด้วยแล้วก็ส่งมอบรถถึงบ้านนะครับ เราก็วันนี้ก็พาพี่แฟนเพจได้ชมตัว XLT แต่งคันนี้นะสีน้ำเงินนะครับเป็นเกียร์ออโต้ 934,000 นะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจมาทดลองขับก่อนได้ที่ Ford พระนครเกษตรนะมินหรือโทรสอบถาม Ford Apple 0652120806 นะครับนัดทดลองขับรถก่อนซื้อได้นะครับก่อนลูกค้าตัดสินใจนะครับเรามีรถทดลองให้เราขับนะครับลูกค้าก็สามารถทดลองขับได้สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมมีรถแต่งให้สวยๆเรามาชมกันนะครับแต่งคันนี้ก็คือว่าเป็น XLT เกียร์ออโต้สีน้ำเงินแต่งออฟโรดนะครับ ถ้าลูกค้าไหนสนใจก็สามารถทักสอบถามได้นะครับหรือช่อง YouTube Ford Apple นั่นเอง search เป็นช่อง YouTube ก็ขึ้นเลย Ford Apple นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ